สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคลิป speedpaint อีกเช่นเคย ซึ่งก็จะดูตามชื่อคลิปปกคลิปก็วาดเกี่ยวกับฤดูกาลของซากุระนั่นเอง ก็ เราก็กลัวว่า จะวาดช้ากันไปหรือเปล่า แต่ไป search Google มานะคะ เขาบอกว่าซากุระจะบานช่วง มีนาถึงพฤษภาคม แปลว่าฉันยังวาดทันอยู่ โอเค รอดตัวไป <laughs> ก็มาเข้าเกี่ยวกับรูปนี้กันนะคะ ก็จากที่เห็นในตอนนี้เลย รูปที่เราวาดจะมีการแบ่งเป็นตารางใช่ไหมครับ เป็นเส้นๆลงมา ก็คือรูปนี้เราอยากลองจัด เอ่อ composition หรือว่าองค์ประกอบให้มันชัดเจนหน่อยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ลองทำแบบนี้เลย ปกติก็แบบอยากวาดอะไรก็วาดใส่ๆไป คิดว่าตรงนั้นเข้าก็ใส่ไปอะไรอย่างนี้ แต่ครั้งนี้เราก็อยากลองดูหน่อยนะคะ ว่าเราไปเจอการจัดอันนึงที่มันน่าสนใจแล้วมันก็ดูทั่วไปแหละ แต่เราไม่เคยนะคะ ก็คือการเอาเหมือนสิ่งที่แบบอยากให้ดึงดูดสายตาสิ่งที่เด่นอะไรอย่างนี้ไว้ตรงกลาง ส่วนที่เหลือก็ให้มันไม่เด่นเท่าตรงกลางที่เราวางไว้นะคะ ซึ่งรูปนี้ตรงที่เป็นส่วนเด่นก็คือเป็นตัวละครนั่นเอง ส่วนที่เหลือก็จะเป็นฉากจางๆเบลอๆสีชมพูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นรูปเกี่ยวกับซากุระ โทนสีหลักๆในรูปนี้ก็จะมีแต่สีชมพูอยู่แล้ว สีขาว ชมพูอ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เพื่อความตัดเลี่ยนสีชมพูหน่อยก็มีการใส่สีฟ้าใส่สีม่วงเพื่อเอ่อเป็นการเล่นสีเพิ่มเติมนิดนึง แล้วก็ตัดตามที่เราบอกไปก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ตรงส่วนของซากุระเนี่ยเราก็คิดนะแบบอืมฉันจะเก็บยังไงดีให้มันดูไม่รก เพราะว่าเส้นตอนแรกที่เห็นมาคือแบบรกมาก คือแบบ <laughs> จะร้องไห้ วาดเองจะร้องไห้เอง ก็เลยจะตอนแรกก็ว่าจะปัดปาดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเรียบ แต่ ไอบิสเพ้นมันมีบัตรซากุระมาให้ก็ใช้หน่อยเถอะนะ <laughs> ก็โอเค นี่ตอนนี้เราก็ได้ลงเงาของตัวละครไปที่เรียบร้อยนะคะ นี่ไง จากตอนแรกกับตอนนี้ นี่ตัวละครดูเด่น ดูเด่นขึ้นมาทันทีเด่นอะไรเนี่ย ดูเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ นี่ไง จะได้ไม่กลมกลืนไปกับธรรมชาติ ก่อนหน้านั้นคือกลมกลืนมากเลย <laughs> ก็รูปจะออกเป็นประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากตกแต่งใส่อะไรเสร็จเรียบร้อย ก็ถ้าใครชอบรูปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ ก็รอดูต่อไปได้เลยว่าคลิปต่อไปจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็บ๊ายบายค่ะ